โอกาสพิเศษที่ชาวพุทธไม่ควรพลาด ประวัติศาสตร์แห่งการบำเพ็ญความดีในวาระมหามงคลครั้งสำคัญ เพื่อถวายเป็นพุทธบูชาแด่พระบรมครูแห่งโลก และถวายพระราชกุศลแด่พ่อและแม่แห่งแผ่นดินโดยทั่วกัน ขอเชิญร่วมบวชและร่วมบุญโครงการอุปสมบทหมู่ แปดสิบห้า รูปฉลองพุทธชยันตีเฉลิมราช ระหว่างวันที่ ยี่สิบหก พฤษภาคม ถึงวันที่ ห้า มิถุนายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า สิบ วันแห่งการบำเพ็ญบุญที่ยิ่งใหญ่เพื่อบุพการีและความเป็นสิริมงคลแก่ตนเอง ในวโรกาสปีมหามงคลครบ สองพันหกร้อย ปีแห่งการตรัสรู้ของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า และในวโรกาสที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ทรงเจริญพระชนมายุ แปดสิบห้า พรรษา และสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถ ทรงเจริญพระชนมายุ แปดสิบ พรรษา มหาวิทยาลัยราชภัฏนครปฐม ร่วมกับวัดพระปฐมเจดีย์ราชวรวิหารจังหวัดนครปฐม วัดป่าเจริญราษฎร์จังหวัดปทุมธานี สถานีโทรทัศน์โลกพระพุทธศาสนาเฉลิมพระเกียรติ และองค์กรภาคีต่างๆ จึงได้จัดโครงการอุปสมบทหมู่ แปดสิบห้า รูป ฉลองพุทธชยันตีเฉลิมราชขึ้น ระหว่างวันที่ ยี่สิบหก พฤษภาคม ถึงวันที่ ห้า มิถุนายน สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า วันที่ ยี่สิบหก พฤษภาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า พิธีปลงผมและทำขวัญนาค ณ มหาวิทยาลัยราชภัฏนครปฐม อำเภอเมือง จังหวัดนครปฐม วันที่ ยี่สิบเจ็ด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า พิธีบรรพชาอุปสมบท ณ วัดพระปฐมเจดีย์ราชวรวิหาร อำเภอเมือง จังหวัดนครปฐม วันที่ ยี่สิบแปด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ถึงวันที่ ห้า มิถุนายน สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า เข้ารับการอบรมธรรมะและปฏิบัติกรรมฐานถวายเป็นพุทธบูชา และถวายพระราชกุศล ณ วัดป่าเจริญราษฎร์ อำเภอลำลูกกา จังหวัดปทุมธานี จึงขอเชิญชวนผู้สนใจทั่วไปที่มีอายุ ยี่สิบ ปีขึ้นไป สมัครเข้าร่วมอุปสมบท ศึกษาและปฏิบัติธรรมเป็นระยะเวลา สิบ วัน และขอเชิญชวนผู้มีจิตศรัทธาทั่วไป ร่วมสร้างบารมีครั้งยิ่งใหญ่ด้วยการเป็นเจ้าภาพถวายเครื่องอัฐบริขาร และถวายภัตตาหารแด่พระสงฆ์ผู้อุปสมบทในโครงการผู้สนใจสามารถแจ้งความจำนงสมัครบวชหรือร่วมบุญเป็นเจ้าภาพได้ที่มหาวิทยาลัยราชภัฏนครปฐม อำเภอเมืองจังหวัดนครปฐม โทร ศูนย์ แปด หก ศูนย์ เก้า สี่ สี่ เก้า ศูนย์ สาม และ ศูนย์ แปด เจ็ด ห้า ศูนย์ หก สี่ เก้า สาม เก้า หรือติดต่อที่วัดป่าเจริญราษฎร์ อำเภอลำลูกกา จังหวัดปทุมธานี โทร ศูนย์ แปด สอง แปด เก้า หก แปด แปด สอง แปด ทั้งนี้ตั้งแต่บัดนี้ถึงวันที่ ยี่สิบ พฤษภาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า เท่านั้น